มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เซอร์ไพรส์คู่รักหมื่นล้านประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว ไม่กี่วันก่อนนะคะ ภาพของนางเอกสาวลูกครึ่ง ริต้าศรีริต้าเพิ่งจะโดนจับตาเป็นประเด็นเมื่อคุณสามีสุดเลิฟกรณ์ณรงค์เดชคอยดูแลประคบประหงมลูบท้องภรรยา ด้วยความอบอุ่นแล้วก็ทนุถนอมจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่ากำลังจะมีข่าวดีคนที่สองหรือเปล่า แล้ววันนี้นะคะ ห้า สิงหาคมคู่รักริต้าและกรณ์ก็ได้พร้อมใจกันประกาศข่าวดี เตรียมที่จะมีทายาทคนต่อไปให้กับตระกูลณรงค์เดชแล้วค่ะ โดยสาวริต้าระบุว่ากวินจะมีน้องแล้วนะคะ ขณะที่หนุ่มกรณ์ประกาศชัดด้วยความปลื้มใจว่าต่อไปนี้โปรดเรียกผมว่าคุณพ่อลูกสองครับ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงแล้วก็บรรดาแฟนคลับ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ